ดูดวงชาวราศีเมถุน นางมาเตือน คนคนนี้มาร้าย โดยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้คุณพบภัยลีพินาศ ครับผมเพราะว่ากันว่าพบภัยลีพินาศศัตรูจะพังพินาศ การแก้คุณไสยมนต์ดำป้องกันไว้ก่อนนะครับผม250 บาททักไลน์มานะครับซันนี่4289และอีกเหรียญนะผมให้พบคู่กันก็ดีนะผมเหรียญปางสะดุ้งมารก็เรียกว่ามารยังสะดุ้งอ่ะนะท่านก็คิดดูแล้วเองแล้วกันนะครับบางคนเรียกเหรียญแก้กรรม นะผมแต่ว่าหมอซันเรียกเป็นเหรียญปางสะดุ้งมาร นะผมก็มารยังสะดุ้งเข้าใกล้ไม่ได้เราก็รีบทำบุญมากๆนะครับผมครับทักไลน์มานะครับซันนี่4289โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานางมาเตือนนะครับผมคนคนนี้มาร้ายท่านก็ต้องดูนะครับคนคนนี้คือคนคนไหนล่ะนะครับผมคนคนไหนที่เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างท่านก็ต้องดูให้ดีนางมาเตือนนางคือใครนางคือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้าเทพเทวดาที่เข้าข้างท่านถ้าไม่เข้าข้างไม่มาเตือนแน่นอนเพราะฉะนั้นควรที่จะทำบุญให้กับนางมากๆโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานางเตือนให้ระวังอะไรระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทเขาจะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นหลีกหนีให้ไกลกับคนประเภทนี้คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งความคล่องตัวจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งสามเหรียญนะผมเขาเรียกว่าตกตำแหน่งบุญ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า The Star ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง High Performance สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูในดวงชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่ง Justice ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับนะผมนำพาซึ่งความสำเร็จร่ำรวยขึ้นมานะผมฝันเห็นเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายนางมาเตือนแล้วท่านก็ต้องดูให้ดีเรื่องรักสามเศร้าก็ต้องระแวดระวัง ม้าพยองจงรู้สึกคึกเขิมเข้าไว้ดวงชะตานี้จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดากำลังจะเข้ามาประเดประดังเข้ามาสู่ตัวท่านดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ดวงชะตาของคุณหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองท่านจะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์นะผมด้วยบุญกุศลวาสนานะผม The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้รับจังหวะดีๆดวงชะตานี้ลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพระราชาถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง นะผมการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งที่ดีปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่การที่ท่านพบกับความสุขความเจริญมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบว่าเรื่องราวต่างๆก็จะมีเรื่องทุกขลาภเกิดขึ้น เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจงทำใจ นะผมในโลกนี้มันเป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบว่าดวงชะตานี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมให้ท่านริเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลผันตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวโดดโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง The Fool นะผมดวงนี้ลื่นเริงสังสรรค์นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้สิ่งที่ใช่ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ ดวงนี้ขอทำนายเลยครับ ว่าดวงนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะผมทิศตะวันออก นะผมนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาให้ท่านริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนั่นจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะชิงไหวชิงพริบกล้าที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมการส่งมอบถ้วยทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่าตกตำแหน่งแข็งแมนรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองเข้ามาสู่ตัวท่านท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว พระราชาส่งมอบเหรียญทองมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวเล่าสิบจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้ท่านมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม แล้ว The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาบุญกุศลวาสนาให้ท่านวางแบบแผนโบครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะผมดวงชะตานี้ต่อให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงแค่ไหนท่านก็เอาอยู่ เพราะว่าท่านเป็นคนมีความสามารถมีจิตใจอ่อนโยนและเป็นคนหน้าตาดีทั้งหล่อทั้งสวยนะผม smart รูปหล่อนะสวยพิตี้สุดสวย นะผมนี่คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุน นะผมการที่ท่านจะได้ค้นพบได้เจอได้อะไรบางอย่างตกตำแหน่งเทวดานำพามาให้ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารนะผมดวงชะตานี้นะผมเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีและมีบุญกุศลวาสนามากเป็นที่สุด นะผมด้วยความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมสำหรับตัวท่านเนี่ยจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้นะผมสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่และดวงชะตานี้มันโดดเด่นมันสวยเกินหน้าเกินตาก็ระวังแล้วกันคนมาร้ายอิจฉาให้ร้ายเพราะว่าท่านสวยเกินไปไง สวยเกินหน้าเกินตาหล่อเกินไปเนี่ยนะผมเก่งเกินไปหน้าหมั่นไส้ไหมหน้าหมั่นไส้นะเพราะฉะนั้นท่านอย่าเก่งเกินไปนะครับแอบกินแอบใช้แอบอยู่เงียบๆบ้างก็ดีมีความสุขดี นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นครับสวัสดีครับ